สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปก่อนหน้านี้นะครับนำเสนอเกี่ยวกับบอนสีตับรามเกียรติ์หลายๆกระถาง ท่านใดที่สนใจก็กลับไปดูคลิปที่แล้วได้นะครับผม ทีนี้นะครับผมเพื่อเป็นการสลับซับเปลี่ยนกันนะครับผมจะเอาบอนสีที่เป็นชื่อมงคลต่างๆนะครับ และก็ราคาบ่แพงมากนักราคากลางๆมาให้ทุกท่านนั้นได้รับชมกันนะครับผม มาเริ่มต้นกันที่ไม้ที่ชื่อมงคลอย่างเช่นบอนสีเบญจรงค์นะครับผมสำหรับกระถางนี่นะครับถือว่าเป็นต้นไซส์แม่พันธุ์เนื่องจากมีการกัดสีค่อนข้างที่จะสวยนะครับสำหรับกระถางนี้ได้ต้นเดียวก็จริงนะครับผมแต่ว่าได้ต้นที่กัดสีสวยและก็มีชุดหัวนะครับ กระถางนี้นะครับผมจะขายอยู่ที่สองร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับท่านใดที่อยากได้ไม้สวยๆสีเข้มๆมีกระถางนี้นะครับผมมานำเสนอมื้อนี้นะครับ บอนสีเบญจรงค์นี้นะครับผมก็อยู่ในหมวดหมู่ของบอนสีฮกหลงนะครับเมื่อนี้นะครับจะคัดเลือกบอนสีหมวดหมู่ฮกหลงมาอีกกระถางหนึ่งนั่นก็คือบอนสี เพชรพันล้านนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับผมเป็นต้นเอ่อไซส์แม่พันธุ์ นี่ครับมาเบิ่งจำนวนต้นของเพิ่นนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับได้ห้าหกต้นนะครับเอกลักษณ์เพิ่นจะเป็นก้านสีเขียวๆแบบนี้นะครับสำหรับกระถางนี้จะขายอยู่ที่สี่ร้อยรวมส่งนะครับผมท่านใดที่อยากได้บอนสีที่ชื่อเป็นมงคล และก็มีการกัดสีชมพูแบบนี้ มีอยู่สองกระถางนะครับสำหรับบอนสีเพชรพันล้านมื้อนี้อีกกระถางนึงจะเป็นต้นที่ใหญ่กว่านี้อีกนะครับ สำหรับกระถางที่สองนะครับผมจะได้จำนวนต้นเยอะกว่าและก็ใบใหญ่กว่านะครับ มาชมหน้าใบของเพิ่นก่อนนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับ เห็นบ่ครับเป็นสีชมพูใบค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผมต้นสมบูรณ์เป็นบอนที่มีหัวนะครับกระถางนี้นะครับได้ เจ็ดแปด ต้นเลยนะครับผมครับมีหน่อแทงขึ้นรอบคางแบบนี้นะครับเป็นบอนที่มีหัวค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผมเพชรพันล้านกระถางนี้นะครับจะขายอยู่ที่ห้าร้อยรวมส่งนะครับผมเพราะว่ากระถางนี่ได้ใบใหญ่กว่าและก็จำนวนต้นเยอะกว่านะครับ เมื่อกี้นี้เป็นบอนสีเพชรพันล้านเรามาต่อที่เพชรเพชรกันดีกว่านะครับสำหรับคนที่ชอบชื่อเพชรนะครับผมนี่ครับกระถางนี่นะครับผมคือมงกุฎเพชรนะครับผมบอนสีมงกุฎเพชรนั้นจะเป็นบอนใบใหญ่และก็กัดสีชมพูสวยนะครับกระถางนี้นะครับผมเป็นต้นไซส์แม่พันธุ์มีจำนวนต้นอยู่ที่ สำหรับกระถางนี้นะครับได้อยู่ที่ห้าต้นนะครับผมแล้วก็เป็นบอนที่มีหัวนะครับ กระถางนี้จะขายอยู่ที่สามร้อยรวมส่งนะครับผมใครที่ชอบไม้ที่กัดสีชมพูหวานแบบนี้ก็ มีกระถางนี้นะครับมานำเสนอ สำหรับท่านใดที่อยากได้ต้นใหญ่นะครับมื้อนี้จัดให้แบบพิเศษอย่างเช่นบอนสีไก่สุดสงวนนะครับ บอนสีไก่สุดสงวนนั่นค่อนข้างที่จะทำกอได้ยากพอสมควรนะครับเพราะว่าผมเลี้ยงไม้นอกตู้นะครับผมท่านอันนี้เพิ่นเป็นไม้ที่งอกขึ้นมาใหม่ปรากฏว่าตอนนี้นะครับสีของเพิ่นเห็นบ่ครับผมบางจนเห็นมือเลยเด้อครับผมสำหรับกระถางนี้เป็นต้นที่พิเศษ ทางสวนนะครับผมกระถางนี่นะครับผมจำนวนต้นอาจจะบ่หลายต้นก็จริงนะครับแต่ว่าได้ใบใหญ่มากๆเด้อครับผมทุกท่านเบิ่งนะครับประมาณ สามสี่ ฝ่ามือนะครับผมสำหรับกระถางนี่นะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งจำนวนต้นของเพิ่นก่อนนะครับเนื่องจากแตะกอนเพิ่นเป็นโกใหญ่มากๆเลยนะครับผมนี่ครับมาเบิ่งลำต้นของเพิ่นนะครับต้นใหญ่มากๆเลยนะครับผมประมาณเท่านิ้วโป้งมือเลยนะครับผมสำหรับลำต้นรักของเพิ่นนะครับทั้งหมดนี้นะครับผมเป็นชุดหัวเดียวกันนะครับผมท่านลองจินตนาการเบิ่งว่าหัวเพิ่นใหญ่ขนาดไหนนะครับแล้วก็มีหน่อกำลังแทงขึ้นเพิ่มอีกหนึ่งหน่อเป็นสี่ต้นนั่นเองนะครับผมท่านใดที่อยากเอาไปแยกหน่อหรือว่าไปทำแม่พันธุ์นะครับเหมาะเลยนะครับสำหรับกระถางนี้อยู่ในกระถางสิบสองเลยนะครับกระถางนี้นะครับถึงจำนวนต้นอาจจะยังบ่หนาปานใดนะครับผมแต่ว่าเป็นต้นที่กำลังฟอร์มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับผมความสูงประมาณหกสิบกว่าเซนเลยนะครับผมสูงมากๆเลยนะครับผมกระถางนี้เป็นต้นที่สูงและใหญ่ที่สุดในบรรดาบอนสีที่ผมนำมาขายนี่เลยนะครับผมสำหรับกระถางนี่นะครับผมเป็นต้นไซส์แม่พันธุ์จะขายอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับท่านใดที่อยากได้บอนที่กัดสีสวยๆแบบนี้และมีความโดดเด่นฝ้าวติดต่อมาเด้อครับผมเนื่องจากมีคนสนใจหลายท่านอยู่นะครับผมสำหรับบอนสี ไก่สุดสงวนนะครับแต่ว่า ทำโกใหญ่บ่ท่านอีหลีนะครับผมทุกท่านเนื่องจากพองอกขึ้นมาสวยๆเนี่ยกับลูกค้ารับไปทั้งหมดเลยนะครับผมอันนี้ก็นำเสนอแบบภาพปัจจุบันเลยนะครับสำหรับต้นนี้นะครับผม มาต่อกันที่บอนสีที่มีลายกระดูกใบที่สวยนะครับผมอันนี้คือบอนสีรวยล้นฟ้านะครับผมเนาะแต่ละชื่อเป็นชื่อมงคลทั้งนั้นเลยนะครับสำหรับมือนี้นะครับผมกระถางนี่นะครับเป็นไม้ค่อนข้างที่จะเลี้ยงได้ช้าพอสมควรนะครับผมถ้าเป็นบอนที่บ่มีหัวนะครับเพิ่นจะบ่ค่อยกัดสีนะครับอันนี้เบิ่งง่ายๆนะครับผมสำหรับกระถางนี่นะครับผมเป็นบอนเลี้ยงนอกตู้มีอยู่สองต้นนะครับกระถางนี้จะขายอยู่ที่สามร้อยรวมส่งนะครับเพราะว่าเป็นไม้ค่อนข้างที่จะโตช้าและก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับอันนี้เลี้ยงมาเกือบปีแล้วยังได้แค่นี้แหละครับผม หลังจากที่รวยล้นฟ้าไปแล้วนะครับผมทุกท่านมีเงินแล้วก็มาซื้อเครื่องประดับกันบ้างนะครับผมอย่างเช่นบอนสีมุกดาหารนะครับก็เป็นชื่อของจังหวัดด้วยนะครับผมสำหรับบอนสีมุกดาหารทางสวนนั้นมีกระถางนี้นะครับมานำเสนอสำหรับกระถางนี้นะครับมีอยู่สองต้นและก็ต้นนี้กำลังโตนะครับผมทุกท่านนี่ลายค่อนข้างที่จะกัดสีสวยนะครับกระถางนี้จะขายอยู่ที่ สำหรับกระถางนี้ได้อยู่สองต้นนะครับจะขายอยู่ที่สองร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับ ท่านใดที่ยังบ่มีก็น่าสะสมมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าเป็นไม้มีเอกลักษณ์มีความสวยโดดเด่นไปอีกแบบหนึ่งนะครับสำหรับบอนสีมุกดาหารนะครับ มาดูไม้ตัวนี้กันนะครับผมนี่คือบอนสีนางผิวนะครับปีที่แล้วนี่สอบถามมาหลายท่านเหมือนกันนะครับผมที่บ่กล้ารับปากเนื่องจากบอนตัวนี้เพิ่นเป็นบอนที่โตช้ามากๆนะครับผมแต่ว่าถ้าโตแล้วเพิ่นจะสวยและกับผิวนะครับผมสำหรับกระถางนี่นะครับเป็นบอนที่มีชุดหัวนะครับบอนสีนางผิวกระถางนี่ได้สองต้นนะครับจะขายอยู่ที่สามร้อยรวมส่งนะครับอันนี้เลี้ยงมาเกือบปีแล้วกะ ได้เท่านี้นะครับผมเพราะว่าเป็นไม้ที่เลี้ยงนอกตู้นะครับผมแต่ว่าสีเพิ่นนี่จัดเลยนะครับผม อันนี้เป็นไม้ชุดหัวเดียวกันที่เพิ่นแตกหน่อเพิ่มขึ้นมานะครับ ขยับมาชมเบิ่งบอนสีตับวีรชนกันบ้างนะครับผมอันนี้คือบอนสีที่มีสีค่อนข้างที่จะหวานอย่างเช่นบอนสีจันหนวดเขี้ยวนะครับ บอนสีนายจันหนวดเขี้ยวกระถางนี่นะครับได้อยู่สามต้นนะครับผมท่าน นี่ครับจำนวนต้นของเพิ่นได้สามต้นนะครับ สำหรับตับวีรชนกระถางนี้นะครับผมจะขายอยู่ที่สามร้อยรวมส่งนะครับผม นี่เป็นใบมันวาวค่อนข้างที่จะสวยมีเอกลักษณ์นะครับสำหรับบอนสีนายจันหนวดเขี้ยวนะครับ หลังจากที่ชมบอนสีมุกดาหารแล้วนะครับเผื่อท่านใดอยากได้ฟอร์มที่ใกล้เคียงกันไปเลี้ยงต่อนะครับอันนี้คือบอนสีพระนครนะครับผมสำหรับบอนสีพระนครกระถางนี่นะครับก็เป็นต้นไซส์กลางๆนะครับผมทุกท่านนี่กำลังโตนะครับกระถางนี้นะครับผมจะให้ราคา เท่าๆกันกับบอนสีมุกดาหารนะครับเผื่อท่านใดอยากรับคู่กันนะครับผมกระถางนี่จะขายอยู่ที่สองร้อยห้าสิบเช่นเดียวกันนะครับอันนี้นะครับถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับมีเงินอยู่ห้าร้อยนี้ได้แค่ต้นเดียวเท่านั้นเองนะครับผมอันนี้ได้ถึงสองกระถางไปเลี้ยงเพื่อเป็นการเปรียบเทียบกันได้เลยนะครับผมนี่อันนี้จะออกเป็นสี บอนสีมุกดาหารนั้นจะออกเป็นสีน้ำตาลเข้มๆหน่อยนะครับผมแต่ว่าบอนสีพระนครจะออกเป็นสีแดงนะครับไปตั้งคู่กันกะโดดเด่นน่ารักมากๆเลยนะครับสำหรับสองกระถางนี้นะครับผม มาต่อกันที่บอนสีบอนกาบกระถางนี่กันนะครับผมอันนี้คือบอนสีแหลมทองนะครับสำหรับบอนสีแหลมทองกระถางนี่ถือว่าอ่าเป็นต้นไซส์แม่พันธุ์แล้วนะครับผมกระถางนี่มีอยู่ต้นเดียวนะครับแต่จะขายอยู่ที่สองร้อยรวมส่งนะครับท่านใดที่ชอบไม้เก่าไม้โบราณตัวนี้ก็ความสูงพอๆครับบอนสีพระนครเลยนะครับ สำหรับใครที่เข้ามากดไลค์นะครับผมเบิ่งอยู่ว่ามีหลายท่านอยู่นะครับผมที่กดไลค์ให้ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับผมและก็ผู้ที่มาอุดหนุนนะครับบางท่านก็อุดหนุนช่วย สามสี่ กระถางเจ้าเดียวกันส่งไปพร้อมกันเลยนะครับผมต้องขอขอบคุณมากๆนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวมีบอนสวยๆคัดมาให้ทุกท่านนั้นได้ชมเรื่อยๆสำหรับมื้อนี้ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับ